ดูรายการ บี ดับเบิลยู เอฟ ตลอด หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา ปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อย พอดี SCG สนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมของไทย แล้วก็มี SCG Thailand Open นะฮะซึ่งเป็นเราได้มีโอกาสพิสูจน์ความสามารถกับนักแบดมินตันเยาวชนระดับโลก ไปถึงเรื่องดังกล่าวนะฮะเรามีความ
Supporter นะฮะสุดๆนะครับเรื่องของพวกเรารักนะฮะ นะฮะ ก็ แล้วก็มั่นใจว่าก็เป็นที่รักของ ประชาชนชาวไทย ใครที่สนใจเรื่องกอล์ฟเนี่ยรู้จักเรื่องกอล์ฟมั่นใจว่าไม่มีใครรู้จัก น้องโมน้องเมย์ นะครับ
ถึงสนับสนุนทั้งสองคนนี้ด้วย
เราได้สนับสนุนน้องโมน้องเมย์เนี่ยก็เหมือนกับการที่ส่งเสริม คนในอาเซียนด้วยกันนะครับแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะครับลูกค้าของผมเนี่ยก็รู้จักโมเมดี
ฝ่ายท่านก็ตีกอล์ฟแล้วก็ท่านก็มีความสุขมากที่ได้ เราเราใน SCG เองก็ก็ช่วย provide นะฮะทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา อันนี้ฝีมือสุดยอดอยู่แล้ว แข่ง ห้าหก อันนี้นะฮะ
ตามมาค่ะตอนต้นปีแล้วก็พอช่วงกลางๆปีเล่นไม่ค่อยดีก็ตกลงมาเป็นที่สองค่ะแล้วก็อีกตกลงมาอีกทีเป็นที่สามค่ะแล้วก็ช่วงปลายๆปีก็เริ่มเล่นดีขึ้นค่ะก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาค่ะ
ดีๆถึงจะชนะเขานะฮะแล้วก็น้อง
ครับ
น้องโมก็ทำได้นะครับ
อ่า ตอนนี้
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ ก็ตี full swing ได้แล้วค่ะ
ก็ ชิดๆกันได้ครับ อ่าแล้วก็ช่อดอกไม้ครับคุณการหนึ่งช่อ ดอกไม้สวยๆนะมีส้มด้วยนะฮะ จากคุณธนศักดิ์นะฮะ ตอนนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับคุณเอครับ